สวัสดีค่ะ Happy Birthday คุณแอนดรูนะคะ ที่เมตตาเลี้ยงวันเกิดน้องมันนี่ยายสร้อยป้าทับทิมนะคะ สุขสันต์วันเกิดคุณแอนดรูนะคะ จัดผลไม้ให้ 20 ตะกร้าค่ะ ขอบคุณคุณแอนดรูมากๆค่ะที่เมตตานะคะ ขอให้คุณแอนดรูรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความสบาย รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ 20 ตะกร้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น้องมันนี่ 7 นะคะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แถมให้คุณแอนดรูด้วยนะคะ 21 ขอบคุณค่ะ ไปเดี๋ยวเราสวัสดีค่ะ ย่อสวยๆลูก ย่อค่ะ เอายายสร้อย ยายสร้อยเสียงกัน เสียงก่อนเร็ว เสียงก่อน เสียงก่อนเร็ว เสียง เสียงก่อน โอ้โห เสียง เสียงก่อน เสียง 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 เคี้ยวอะไรอยู่ อันนี้ของยายสร้อยนะคะ ขอบคุณคุณพี่แอนดรูมากๆค่ะที่เมตตานะคะ เอาไปดูน้องมันนี่เลย โอเค ดูน้องมันนี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนป้าทับทิมนะคะ มาดูยายสร้อยใกล้ๆดูยายสร้อยใกล้ๆด้วยค่ะ ขอบคุณคุณแอนดรูนะคะ ที่เมตตา น้องมันนี่ยายสร้อยป้าทับทิมนะคะ นี่ยายสร้อยก็ทานน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแอนดรูค่ะที่เมตตาสุขสันต์วันเกิดคุณแอนดรูนะคะ ไปดูซิตะกร้ายายหมดยัง ขอบคุณที่เมตตานะคะ โอเคให้ยาย เดี๋ยวไปป้อนป้าทับทิมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแอนดรูมากๆค่ะที่เมตตานะคะ สุขสันต์วันเกิดคุณแอนดรูนะคะนี่ป้าทับทิมนะคะนี่นะคะขออนุญาตโยนนะคะ ทับทิม เก็บเลย ขออนุญาตโยนนะคะคุณแม่ โยนให้ป้าทับทิม ถึงไหม
ถึง
ป้าทิ้งเอง เก็บเลย เก็บเลย ให้ป้าหยิบทานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแอนดรูมากๆนะคะ ที่เมตตาขอให้รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พระครูประกาศปกปักรักษาคุณแอนดรูและครอบครัวคุณแอนดรูด้วยค่ะ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ป้าทับทิมทานเลย ป้าทับทิมได้ทานอิ่มมากๆเลยนะคะ